ครับ เฉลยหลักสัมพันธ์
จะถึงอันดับหนึ่งไม่ได้อ่ะโอ้โห
หน้าที่1ถึงหน้าที่ 21ก็ไม่มีใครได้2เต็มนะ
โอ้
อาจารย์
ได้อ่ะ
เกือบจะสิ้นเดือนแล้ว
อาจารย์
ถ้าใครได้2อีก1ครั้งเนี่ยก็จะนำทันทีเลย เพราะว่าครั้งที่ผ่านมาทั้งเดือนมีคนได้2แค่คนละ1ครั้งเท่านั้นเอง
เดี๋ยวอาจารย์นี่มันแข่งขันอะไรกัน
ใช่
แข่งขัน
ฮะคือใครได้2มากที่สุดก็จะได้รางวัลดีเด่นไง
จังเก่งกู
อาจารย์ถ้าสองไม่เยอะ
ถ้า2ไม่เยอะก็ต้องเอา 1.9 แทนอ่ะ
1.9
โอ้
ก็บอกเลยว่าเอาทุกตัวอักษรถ้าเป็นไม้เอกจุดได้เนี่ยเอาหมดอ่ะ
แล้วบอกมันความเล่าลือไหมก็เล่าลืออ่ะ
เอามันต้องบอกว่ามี3พยางค์ความเล่าลือเอาเล่าลือเฉยๆไม่ได้
ใช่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 
แต่บอกว่ามันบอกอะไรไงเขาบอกว่า
เดิมข้อที่ 1อิติแปลว่าดังนี้แลดังนี้เมื่อจบเรื่อง ถ้ามีอิติ ศัพท์เดียวจะมีศัพท์เดียวหรือ2ศัพท์ก็แล้วแต่เราก็เรียกว่าสมาปนะได้หรือถ้ามีอีกตัวหนึ่งก็เรียกว่าปริสมาปนะแต่อันนี้ใครเขียนอะไรมาก็ได้หมดนะสมาปนะหรือปริสมาปนะใกล้ถูกไป แล้วก็ สกาอาจ คลุมภาคในประโยคภาวะวาจก
อิตบทไอ้กิริยาบถ
อันนี้เรียกว่ากิริยาบถภาวะวาจกบางคนก็นึกว่าอาจจะเป็นเขียนเหมือนอย่างภาษาไทยเช่นคำว่ากริยาอาจจะไม่มีสระตรงกอไก่แต่นี่ต้องเขียนเป็นภาษาบาลีนะครับ ก็ต้องมีสระตรงกอไก่อีกตัวหนึ่ง ก็เป็นกิริยาบถภาวะวาจก ตรงนี้ก็มีคนผิดด้วย ข้อที่3อิติศัพท์แปลว่าดังนี้ องค์ความไว้เต็มที่เข้ากับนาม ก็เรียกสั้นๆละกันอิติที่สะพานเข้ากับนาม เรียกว่าสรูปะ บางคนงงกับคำว่าอมความไว้เต็มที่
โอ้ความ
ถ้าไม่มีคำนี้นะเข้าใจง่ายเลยอิติ เข้าในนามเรียกว่าสรูปะ
อาจารย์เอามาปั่นไง
เวลาเขียนศัพท์เต็มๆอ่ะงง
ไว้บางส่วน
โคตรงง
ถ้าเกิดเราใช้โจทย์ง่ายๆอิติศัพท์เข้าในนามเรียกว่าอะไร
เออเองนั่นแหละเข้าใจง่าย
สงสัยต้องปรับ หลักสูตรการท่องใหม่แล้วเนี่ย มาดูข้อที่4ตถาเหมือนอย่างนั้นเข้ากับกิริยาก็คือแปลหลังกิริยา
เปิดทำไมเกียร์อย่างเงี้ยนะ
เรียกว่ากิริยาวิเศษณะ ข้อที่5อิติศัพท์แปลว่ามี ว่า ดังนี้เป็นต้น
บทความทัศนคติ
เอาความไว้บางส่วนเข้ากับนามเรียกว่าอะไรเรียกว่าอาทยถะ ตัวนี้ก็ยังกินได้อยู่ บางคนไม่มีจุดตรงอะไรตรงทอทหาร ก็ถือว่าผิดฉะนั้นจำไว้ว่าอาทยถะมีจุดตรงทอทหารด้วยก็คือแปลงอีกเป็นยะแล้ว พยัญชนะที่สระถูกแปลงไปต้องมีจุดด้านล่างด้วย ท่านอะไรธุรกิจก็เกือบเต็มอ่ะแต่ไม่เต็ม
ไหนดูดิ
เชื่อเขา
เอวัง อยู่เจ็ดเองเหรอแปลว่าไม่เต็มแล้ว
อุปเมยโชตกะ
เอวังแปลว่าฉะนั้น เรียกว่าอะไรเรียกว่าอุปมยโชตกะ
อุปเมยครับ
อุปมยะเป็นภาษาบาลีมยโชตกะไม่เมย
เขาลือ
แล้วก็อิติสาแปลว่าดังนี้อมความไว้เต็มที่เข้ากับกิริยา ง่ายๆคืออิติที่เข้าในกิริยาเรียกว่า
อา
อากาละ
โอ้อาจารย์ต้องเปลี่ยนคำแล้วเนี่ยโอ้โหอมความไม่เข้าใจ
ต้องใช้คำที่มันว่าอิติศัพท์สำคัญเข้าในกิริยาเรียกว่าอะไร
เออนั่นแหละ
เอางี้มันก็ได้ง่ายสิ
อ่า
มันต้องใช้ศัพท์ทางวิชาการหน่อยนึง
ไม่รู้แล้วรู้แล้ว
นี่ก็ไม่สวย
แล้วก็8เอวังแปลว่าด้วยประการชนิด
พี่ชอบเสียง
เรียกว่าปการัถะไม่ค่อยมีคนผิด แล้วก็อิติยาปนะเหตุกังเมียนให้รู้ว่าดังนี้เป็นเหตุ ยาปนะเหตุกังจะเรียกชื่อสัมพันธ์อะไรเราไม่ถามอิติก็เรียกว่ากิริยาวิเศษณะ ไม่น่ามีใครผิดนะเพราะว่ามี พวกเสียงนกเสียงกาพูดก่อนที่จะเขียนกันตลอดเวลาเลยต่อไปใครพูดเสียงดังจนผมได้ยินน่ะต้องตัด
อนุพงศ์ คะแนนเลย
ด้วย
การลืมใส่ข้อดูนะ
นะ เวลาจะเขียนกิริยาวิเศษณะเพื่อนๆตามหมดนะ ดูท่านปิยพงศ์ยังได้ 1.9 เลยแปลว่าท่านปิยพงศ์ฟังด้านหน้าหรือเปล่า
เปิดหนังสือครับ
เฮ้ยเปิดหนังสือได้ไงเนี่ย
อาจารย์ยังนั่งมองอยู่เลยอ่ะ
อ้าว
ไอ้นี่
ต่อไปใครเปิดหนังสือปรับเลยนะเนี่ย
ช่วยสิพวก
เปิดทันด้วยเหรอ
คุณทันครับผมเดาไว้ว่าอาจารย์จะออกตรงนี้
อ๋อกักหน้าไว้ก่อน การทุจริตเต็มที่เลยเปิดเผยขนาดนี้ เอายกให้ก่อนนะข้างหน้า ข้างหน้าต้องเอาแบบว่าต้องปิดหนังสือทุกเล่ม
จะทุจริตหรือไม่ทุจริตผมเป็นคนกำหนด
นะ ทุจริตอย่างนี้มีนะ มันจะได้จำได้คือต้องการให้จำได้และเขียนให้ถูกเท่านั้นเอง และคนนั้นเพิ่งมาอีกแล้วเหรอ
ใช่อาจารย์
ไปพักอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
เขาไปโซเวในวันพุธครับ
ดูข้อที่10อิติขอไปนิบาตบอกความเล่าลือ
อนุสาวรีย์
ไม่ใช่สินิบาตบอกอะไรเรียกว่าอนุสรณถะ
ความ
บอกความเล่าลือสามตัวความเล่าลือ
เอาได้ยินว่าอะไรเนี่ย
อย่าย้ำอย่าย้ำ
ความเล่าลือ
อาจารย์ได้ยินว่าเนี่ยนะ
เรียกว่าอนุสรณถะฉะนั้นนี่คือคำตอบคืออันนี้ความเล่าลือ ฉะนั้นคนที่ขัดความไปก็ถือว่า ผิด เดี๋ยวต่อไปไม่เอกใครเขียนยังกับลงยันเนี่ย
ไอ้หักเลย
ท่านอนุพงศ์อ่ะพานุพงศ์อ่ะ
อีกแล้ว
ไม่เอกมันตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
มันยังกันหนอนอ่ะหนอนที่จับตัวมันอ่ะ
ตัวยืดจานตัวเสียอาจารย์
มันไม่เอกมันไม่สามารถตรงได้น่ะมันคดได้อ่ะมัน
ต้องเป็นรอย
ต่อไปถ้าไม่เอกคดแบบนั้นหรืองอไม่ตรงเนี่ยถือว่าผิดแล้ว เขียนตรงไม่ได้มันแปลกมากเลย
แต่รู้เหมือนบอยไหม
ฉะนั้นข้อนี้ก็มีผิด บ้างนะ อาจจะ ได้ยินความเล่าลือ มาหรืออะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นนิบาตบอกความเล่าลือเรียกว่าอนุสรณถะ แล้วก็สาธุดังข้าพระองค์ขอโรกะ
ควรโดน
เรียกว่าอายาจนถะ เพื่อนบอกให้แต่เขียนแต่ตนเองเขียนไม่ถูกอายาจนถะเขียนอย่างไร ฉะนั้นอายาจนถะเขียนอย่างนี้
อะไร
มีคนบอกเสียงดังขึ้นมาแต่คนที่ฟังแล้วเขียนไม่ถูก <laughs> มันก็ผิดเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ สัตตมีพัฒน์แปลว่าในเพราะเป็นเครื่องหมายหรือเหตุเรียกว่าอะไรนิมิตตะสัตตมีมีตอเต่ากี่ตัวมีตอเต่า4ตัวนะครับ บางคนมีตอเต่ามาไม่ถึง4ตัวมี3ตัวนิมิตแล้วก็สัตตมี ฉะนั้นนิมิตตะสัตตมีที่แปลว่าในเพราะ แล้วก็
นิมิตะ
เอวังอย่างนี้เข้ากับกริยาก็เรียกว่ากริยาวิเศษณะ ชาติพัฒน์แปลว่าแห่งเนื่องในหมู่เรียกว่าสมุหสัมพันธะอันนี้ก็ไม่มีใครผิด แล้วก็ตัวหน้าที่ปัจจัยแปลเฉยๆไม่ออกสำเนียงปัจจัยแปลหลังกิริยา มันแปลหลังกิริยา ไม่ใช่แปลก่อนกิริยาหรือไม่ใช่แปลไปตามลำดับกิริยาแล้วไม่ออกคำมาแล้วถ้าแปลไปตามลำดับกิริยา หรือแปลพร้อมกับกิริยาเราเรียกว่าสมานกาลกิริยานี่บอก แปลหลังกิริยาและแปลหลังกิริยา เรียกว่ากิริยาวิเศษณะ ต้องโทษคนที่บอกสมานกาลกิริยา ก็ผิด
มานุพงศ์มานุพงศ์มานุพงศ์ครับ
ใช่อีกแล้ว
ยกแผง
ใช่เหรอ
มานุพงศ์
ผมเหรอ เทปไม่ใช่กูก็เชื่อมึงนะ
ไอ้เงินแหละ
แล้วก็สัตตมีพัฒน์แปลว่าโดยตามข้างก็เรียกว่าตติยาวิสนะอันนี้ก็ถูกกัน
เชื่อมึงนะ
ข้อที่17นิบาตบอกความเตือนเรียกว่าอุยโยชนะถะอันนี้เขียนมาหลายครั้ง
ไปไหนไปไหน
ก็เหมือนเดิมคนบอก
ก็ลงเข้าป่า
ด้านหน้าบอก
บอกเตือน
ด้านหลังก็เขียนตาม
ไม่
ก็เขียนตามถูกอยู่
มาโดนหลังเกี่ยวขาพี่อยู่
แล้วก็ข้อที่18อาชะ อ่านว่าวันนี้เรียกว่าสัตตมีปัจจตะเสกตา
ไม่ผิด
ก็ยังมีคนผิดอยู่
ใช้กระตา
ผมไม่ผิดแล้ว ผมไม่ผิด
ไม่ผิดนะ เขียนจนถูกแล้วสัตตมีปัจจตะเสกตายาวหน่อยหนึ่งข้อที่19
เขียนมา2 ปีแล้ว
ต่อไปปีที่3นะ สัตตมีพัฒน์แปลว่าในซึมซาบหรือรวมกันอยู่เรียกว่า
วิยา
พยาปิกาธาระมีจุดตรงพอพานด้วย แล้วข้อสุดท้าย เป็นตะติยพัฒน์แปลว่าอย่างเรียกว่า
อะไร
ตติยาการิตะกัมมะ การิตะกัมมะให้เขียนแบบนี้นะ ไม่ต้องมีจุดตรงตอเต่าแล้วไม่ต้องมีตอเต่ามา2ตัวนะเอาตามที่เขียนแบบนี้เลยตติยาการิตะกัมมะ ต่อไปใครมีจุดตรงตอเต่าแล้วมีตอเต่าเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอันนั้นมันเป็นของเก่าอ่ะเรา
การี
เอาของปัจจุบันละกันการิตะกัมมะ
การิด้วยเหรอ
ครั้งต่อไปก็หน้า1ถึงหน้าที่25แล้วกันก็อาจจะเป็น จันทร์เป็นจันทร์จันทร์หน้า
เป็นจันทร์แต่นั้นไม่มี
แล้วก็ จันทร์หน้าไม่มี ก็เพิ่มก็ไปอีกจันทร์หนึ่ง ก็ไม่มีใครเต็ม
อ๋อ
สุดยอดนะ
ไม่มีใครเต็มไง
เดือนหน้าหยุดดิ
แล้วก็หยุดต้นเดือนแต่ว่า ตอนนี้ยังลองเรียนอีกสัปดาห์นึง
มันก็ต้องอยู่แล้ว
โอเคนะครับ